สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeybladeNerds นะครับผม และในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาทำรายการแรกของช่องนั่นก็คือ แนะนำคอมโบนั่นเอง เย้ เปิดมาคลิปแรกผมก็จะเริ่มด้วยเจ้าตัว ซี เอ็กซ์ นะครับ เอ่อ เจ้าตัวนี้ก็คือ Wizard Dark R เก้าหกศูนย์ Hexa นะครับ เป็นสาย balance เอ่อ เป็นสาย balance ที่จะเน้นด้านการตั้งรับเสียมากกว่า เพราะเจ้าตัวบิด Hexa นั้น มันถูกออกแบบมาให้ยืนอยู่ตรงกลางสนามนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เคาน์เตอร์ได้ดีมากเช่นกัน หากใช้กับตัวเบสได้ถูกต้องนะครับ นี่ก็คือ part ที่ผมได้ทำการทดลองหลายๆอย่าง นี่บิดเฮกซะสีไหนก็ได้นะครับ อืม กล้องไม่โฟกัส แล้วก็รัชเชตเก้าหกศูนย์ เอ๊ะ เก้าหกศูนย์ ใช่ไหมเนี่ย เก้าหกศูนย์ ครับ สีไหนก็ได้ ไอ้รัชเชตตัวนี้ผม รัชเชตตัวนี้ผมได้มาจากเจ้าตัวรอไทเดโนนะครับ เป็น Exclusive Bay ของ Hasbro ถ้าใครอยากให้เอามารีวิวก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาแกะกล่องแล้วก็รีวิวให้ดูว่ามันเป็นไง แล้วก็มาถึงตัวของ Blade แล้วนะครับ นี่ Main Blade Arc แล้วก็ตัว Assist Blade ก็คือ R หรือก็คือ Round นั่นเองนะครับ ผมรู้แล้วว่าไอ้มันมันไอ้ R มัน stand for อะไร แกะออกมานะครับ นี่ตัว Rock Chip Main Blade แล้วก็ Assist Blade เอาจริงๆตัว Rock Chip จะเป็นของอะไรก็ได้นะครับ แต่ที่ผมเลือกมาที่แต่ที่ผมเลือกวิสาดมาก็เพราะอยากให้มันเข้าคู่กับตัว Assist Blade ตัวนี้เฉยๆก็แค่นั้นเอง อืม นี่ เท่าที่ผมไปดูรีวิวมาดูเหมือนว่าเจ้าไอ้ Acid Blade ตัวนี้จะเป็นตัวที่หนักที่สุดนะครับ แล้วก็ Main Blade Dark Counter ได้ดีนะครับ แต่ตัวนี้ แล้วก็ Lock Chip Wizard มาประกอบกลับคืนนะครับ เอาตรงๆไอ้ผมไม่ชอบใช้ตัวบิดมาหมุนล็อกมันเลย เพราะว่ามันมันทำให้ยุ่งยากกว่าเดิมทำไม โอเค ได้ละ โอเค รวมร่างกันอีกรอบนะครับ รัชเชตกับเบด โอเค เอาละ หลังจากนี้ก็ได้เวลาทดสอบการ battle กันแล้วครับ ไปกัน และตัวแรกเจอกับ Impact Drake เจ็ดเจ็ดศูนย์ อี นะครับ โอเค ต้องบอกก่อนว่าผมจะใช้ตัว launcher ทั้งสองในการชุดพร้อมกันนะครับ ซึ่งมันจะทำให้แรงหมุนของตัวเบเบทั้งสองตัวตกลงไปมากและ และมันทำให้ควบคุมทิศทางได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะงั้นถ้ามัน perform ไม่ดีอะไรหรือแพ้ขึ้นมาก็จะด่าผมเลยนะครับ แต่ว่าทุกคนก็สามารถลองเอาไปเอา combo นี้ไปใช้ลองดูได้นะครับ แนะนำเลย ตัวที่สอง โอ จี เลยครับ โดนันซอสตัวต่อไป Shelter Drake Stock Combo นะครับ โอเค ชุด อืม มาดอกแรกก็เอ้ย ไม่โดน หลบได้ อ่า มาเข้ามากลางสนามแล้ว ไอ้นี่ เคาน์เตอร์ ว่าสะท้อนกลับได้ดีมากนะครับ สำหรับตัวเบลด แล้วก็ เฮลไซ โอ จี เบด อีกตัว เฮลไซนี่ก็คือตัวเบด ตัวเป็น เป็นตัวเบดตัวโปรดของผมเลย นี่ นะอย่างที่เห็นนะครับ ป้องกันได้ มี stamina เหลือเฟือ แล้วก็เคาน์เตอร์ได้ เป็นคอมโบสำหรับสายป้องกัน หรือคนที่ชอบนะครับ เอาละขอบคุณนะครับที่ เอ่อ เข้ามารับชมคลิปกันในวันนี้ และการแนะนำคอมโบสำหรับตัวนี้ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ก่อนที่จะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และเป็นการสนับสนุนช่องด้วยนะครับ โอเค เอาละ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามชมกันเลยนะครับ ไปกันละ บาย